ดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie เก้าสิบสี่ Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ Oracle แพนจะดูว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นสถานะไหนก็แล้วแต่นะคะ คุณควรทำอย่างไรแล้วคุณควรรอเขาไหม เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ ตอนนี้ตัวเขานะ อาจจะดูเฉยดูนิ่งอยู่ในพื้นที่ของเขา คุณก็จะมองว่า เออ อืม อยากรู้เรื่องราวของเขาอะว่าทำไมเขาหายไป เขาดูไม่ค่อยใส่ใจเราเหมือนกับแต่ก่อน คุณมีความทุกข์นะ เก้าดาบเนี่ย มีความทุกข์ความเครียดความไม่เข้าใจ กำลังดีอยู่เชียว มาช็อต feel ฉันทำไม นี่คือความรู้สึกของคุณ แต่ในความรู้สึกตรงนั้นน่ะ มันก็ยังมีสิ่งที่ดีๆ ยังปรากฏอยู่ ยังไม่ได้มีอะไรเสียหายนะคะ นอกจากว่ามันมีความสงสัยเกิดขึ้น ความสงสัยนั้นน่ะ มันก็บ่งบอกได้ว่า คุณน่ะอาจจะมีการที่ไปส่องเขา หรือเขาเองก็มีการส่องคุณ เขารับรู้ซึ่งความรู้สึกของคุณได้ว่าตอนเนี้ยคุณน่าที่จะมีอะไรบางอย่างในใจ หรือคุณไม่สบายใจอะไรสักอย่างหนึ่ง จากอะไรทำไมถึงได้รู้ขนาดนั้น ก็เหมือนกับหนึ่งเหรียญเนี่ย เขาอะมองส่องคุณอะจากในเรื่องราวผ่านอะไร บางคนก็มูเตลู บางคนก็สื่อโซเชียล และบางครั้งก็ใช้จิตของเขาเนี่ยแหละ ซึ่งเข้าใจว่าคุณกับเขาอะมันมีพลังงานเชื่อมโยงกัน ใช่ ตอนนี้เขาหาย เขาไปอยู่ในพื้นที่ของเขา เขาพยายามที่จะให้มันเป็นแบบนั้นเอง เพราะตัวเขาเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยมันมีเรื่องภาระหน้าที่ปรากฏอยู่อะค่อนข้างเยอะ อาจจะทำงานที่จะต้องเคลื่อนที่ตลอดเวลา หรืองานของเขาอะมันเกี่ยวข้องกับทางไกลติดต่อสื่อสารแบบนั้น เขาไม่มีเวลาที่จะมานั่งคิด เขาไม่มีเวลาที่จะทำอย่างอื่นนอกจากในเรื่องตรงนี้ เขาไม่ได้คิดเล่นเกมหรืออะไรกับใครทั้งนั้นน่ะ เพราะโดยปกติอะตัวเขาเองอะเขาก็เครียดในความเป็นเขาอยู่แล้วว่าทำไมเขาถึงเกิดมาแล้วเขาจะต้องเป็นคนที่เอาจริงเอาจังกับชีวิตขนาดนั้น อืม ทีนี้ไปดูความรู้สึกของคุณ ความรู้สึกของคุณน่ะ คุณมองว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย คุณก็ยังมั่นอกมั่นใจในความเป็นเขา แล้วก็คิดด้วยว่าอยากให้กำลังใจเขาไปตลอดนั่นแหละ เพราะมันดีไงที่ผ่านมา เขาเคยดีกับคุณ คุณก็เลยแค่อยากที่จะทำอะไรดีๆประกอบให้กับเขาบ้าง เพื่อเป็นการตอบแทน แต่เราก็ไม่รู้ว่าในสิ่งที่เราคิดเนี่ย มันจะไปส่งผลกระทบต่อตัวเขาไหม นั่นคือหมายถึง เออ เขาอาจจะต้องการแบบนี้คือดีอยู่แล้ว แต่เราเองนั่นแหละ ไปเฝ้าคิดเฝ้า นึกถึงในเรื่องราวตรงนั้นจนเกินไป พอคุณคิดแบบนั้นได้อะ ก็วางใจไปในระดับหนึ่ง เอาเวลาไปโฟกัสในตัวเองในการทำงานหรือการเดินทางของคุณ ให้กลับมามีความสุขเหมือนเดิม จะไม่เอาเวลาไปยึดติดกับในเรื่องราวของความคิดอะไรเป็นในแง่ลบ หรือกังวลใจเกินเหตุ ในสิ่งสิ่งนั้น แล้วก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มออกมา ในภาพพจน์ที่ดีในเรื่องราวของตัวคุณ คุณก็มองไปสู่จุด ที่คุณน่ะอยากทำ อยากคิด อยากฝันเมื่อในอดีตน่ะ มันก็ปรากฏขึ้นมาเรื่อยๆ และหลังจากนั้นความสุขของคุณก็กลับมาเติมเต็มชีวิตคุณได้อีกเหมือนเดิม ไม่มีอะไรที่ จะมาทำให้ตัวคุณจะต้องวิตกละ เพราะไงอ่ะ คุณเริ่มเปลี่ยน mindset ใหม่ มันดีอ่ะ เราก็ต้องทำดีต่อไป อย่าเอาตัวเองไปยึดติดกับพลังงานของเขาจนมากเกินไป แล้วทำให้ รู้สึกนอย รู้สึกแย่ เพราะคุณเข้าใจว่าพลังงานของคุณอ่ะ มันไปกระทบกับเขาได้ คุณไม่อยากให้เขาจะต้องรู้สึกว่า เขามีผล ต่อตัวคุณ ในเวลาที่เขาหายไปคุณจะนอย บางคนก็อาจจะ เข้าใจได้ว่าความนอยของคุณ มันยิ่งทำให้เขามั่นอกมั่นใจมากขึ้นว่าเขามีอิทธิพลต่อคุณ คุณไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้น แล้วจริงๆ เขาคนนี้คุณสมควรที่จะรอเขาไหม King of Cup จิตใจดีนะ น่ารักอบอุ่น แล้วก็มีเสน่ห์มากๆ เป็นนักวางแผน นักเจรจาได้ ทำอะไรจะต้องผ่านกระบวนการความคิด อาจจะเป็นคนชอบใส่เสื้อผ้าสีส้มๆ สีแสด มีอะไรห้อยคอ แล้วก็ชอบในเรื่องของ กำไล หรือแหวน หรือเครื่องประดับ อาจจะเป็นนาฬิกาอะไรแบบนี้ก็ได้นะ ซึ่งก็มีอะไรคล้ายคลึงกับคุณนะ สเต็ง คุณก็จะมี การใส่สร้อย หรือเป็นอะไร สัญลักษณ์บางอย่าง แขนก็มีรอยสักหรือ มีนาฬิกา หรือข้อมืออะไรแบบเนี้ย มีความชอบที่คล้ายคลึงกัน <coughs> มันจะต้องอาศัยความอดทนในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยบอกได้เลย เพราะอีกคนนึงอ่ะเป็น King of Cup เขาจะอยู่ในพื้นที่ของเขาแบบใช้ความคิด แล้วก็มีสติ ในทุกย่างก้าวของการกระทำ สเต็งคุณจะต้องเป็นแบบเขาให้ได้ จะต้อง วางตัวเองในรูปแบบของการที่ มั่นคงต่อความรู้สึก แปดถ้วยตอนนี้คุณกำลังคิดว่าไม่อยากที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้ว เพราะมันดูว่าเรารออะไร มันจะทำให้เราอะไขว้เขวต่อในเรื่องของหน้าที่ของเราหรือเปล่า เพียงแต่การออกมาของคุณนั้นน่ะ มันออกมาในรูปแบบเอาจิตออก ไม่เอาจิตไปผูกพันกับเขาให้เยอะเหมือนเดิม แต่ก่อนอาจจะอะไรก็ขึ้นอยู่กับเขา ความรู้สึกนั้น อืม ถ้าเขาต่อมาคุณก็จะมีความสุข ถ้าเขาหายไปก็จะนอย แต่ทีนี้มันกลับกลายเป็นสลับกับฝั่งแล้วไง คุณกลับไปอยู่ในพื้นที่ของความสุขของคุณที่ก่อนหน้านั้นน่ะ ที่ตัวคุณยังไม่เจอเขา แต่ตัวเขาอะกลับมีความทุกข์ เออ เขาก็เลยเข้าใจว่าเขาควรจะต้องทำอะไรบางอย่างและในเรื่องราวของตัวของเขาอะ เขาจะทำอะไรอะ เขาจะรีบเคลียร์พลังงานบางอย่างให้จบ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นปมปัญหาของเขาอะ แล้วก็กลับมาสานต่อกับคุณ สานต่อในรูปแบบที่ดีอะ แบบมี passion หรือช่วงที่ห่างไปนั้นน่ะ เข้าใจว่าเขากลับไปทบทวนด้วยแหละ ส่วนหนึ่ง ว่าตกลงแล้วเนี่ยเขาควรจะต้องดำเนินความสัมพันธ์เนี้ยในรูปแบบไหน หรือเป็นเพียงแค่เนี้ยดีอยู่แล้ว มีคนใดคนหนึ่งร้องขอ ร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากได้ความสัมพันธ์เนี้ยให้มาเป็นคนรักคู่ครองกันด้วย แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะ เขาก็จะมองในเรื่องราวของการขอนั้นน่ะ ว่าทั้งคู่อ่ะปรับสมดุลกันโอเคแล้วเหรอ มีการรู้จักกันเพียงพอแล้วหรือยัง เพราะมันเกิดขึ้นแบบรวดเร็วในความรู้สึกเนี้ย นั่นแสดงว่าทั้งสองฝ่ายอ่ะอาจจะก่อนหน้านั้นน่ะ เป็นคนที่เบื่อหน่ายในเรื่องราวของความรักมาแล้ว หรือไม่อยากที่จะคิด ไม่อยากที่จะฝันในเรื่องของความรัก จึงหยุดนิ่งไปแล้วอยู่ๆ ก็มีเรื่องเนี้ยขึ้นมา มาขอตอนหลังอย่างเงี้ย ก่อนหน้านั้นอาจจะไม่ได้ manage ในเรื่องนี้ไง มันจึงเกิดภาพ The Tower การเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน กับ Judgment ควรรอไหม ไพ่ก็บอกว่าเอาที่พอสมควรละกัน ถ้าคิดว่าเขายังมีคุณค่าต่อใจ และมันยังเป็นความสุขของคุณน่ะ ก็รอได้ รอแบบให้คุณค่ากับตัวเองนะ ระหว่างรอ เพราะในอนาคตน่ะ คุณจะต้องมีภาระหน้าที่อะไรเพิ่มขึ้นอีกมากมาย คุณอาจจะเบื่อนะ กับการรอในครั้งนี้ เพราะหนทางระหว่างทางเนี่ย มันไม่ได้ง่ายเลย มันจะต้องมีบททดสอบอะไรเยอะ บททดสอบใครอ่ะ ทดสอบจิตใจตัวเองไงว่า คุณจะลงทุนกับความสัมพันธ์นี้ในรูปแบบนี้หรอ ถ้าหากมันเป็นการลงทุนที่ตัวคุณอ่ะ จะต้องเป็นฝ่ายอดทนแล้วก็เหนื่อยเอง แล้วก็พยายามจะต้องบิวตัวเองเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้ยังอยู่อ่ะ มันจะคุ้มค่าไหม นี่คล้ายๆกับเป็นการถาม เพื่อให้คุณน่ะได้กลับมาทบทวนอีกรอบหนึ่ง อืม แล้วถ้าเกิดคุณรออ่ะ ผลจะเป็นยังไง สามเหรียญก็ยังมีการพูดคุยกันอยู่ Death and Rebirth แต่มันจะเปลี่ยนเฟส เปลี่ยนฟิลไปในทิศทางที่มันจะมีการ take action จากเขาที่มันดีขึ้น Temperance อะไรที่ไม่เคยทำเขาจะทำ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันอาจจะถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับคำตอบบางอย่างที่คุณเคยร้องขอเมื่อนานมาแล้ว แล้วคุณก็เฝ้ารอ บางครั้งก็ลืมไปแล้วว่าขออะไร คุณจะได้ คนคนนี้เข้ามาเพื่อฮีลคุณ เพื่อเยียวยาคุณ แก้ไข เย็บแผลหัวใจให้กับคุณน่ะ หัวใจของคุณน่ะมันแตก แล้วก็เขาอะเข้ามาเย็บ แต่แผลเนี้ยมันจะหายสนิทได้ มันก็ต้องประกอบกับการที่คุณจะต้องมารักษาด้วยตัวเองอีกต่างหากนะ จะรอให้เขารักษาอย่างเดียวคงไม่ได้ แต่คิดว่าผลของการรักษาของเขาหรือการที่เขาเข้ามาในชีวิตคุณครั้งเนี้ยมันดี อืม แล้วเขาก็คาดหวังด้วยว่าสิ่งที่เขาได้พูดได้คุยกับคุณ ได้ทำให้คุณ <coughs> ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย มันน่าจะส่งผลดีกับชีวิตของคุณได้ เขาเป็นคนที่อาจจะไม่ได้พูดเยอะ ไม่ได้เน้นว่าทำเพื่ออะไร ไม่ได้แจกแจง แต่เขาอยากให้คุณรับรู้ได้สักวันหนึ่งในสิ่งที่เขากระทำ แล้วคุณจะรู้ว่านั่นคือความสุข เพราะฉะนั้นในสิ่งสิ่งนี้ความสุขความฝันความหวังของเขา มันก็มีคุณอยู่ในนั้นด้วย เพราะมันขึ้น King of Pentacles The Star แล้วก็ The World คุณก็เข้าไปฮีลเขาในรูปแบบที่คุณไม่รู้ตัวเหมือนกัน คุณเข้าไปสร้างสีสัน ความสดใส กำลังใจอะไรหลายอย่างให้กับเขา ในช่วงเวลาที่เขายุ่งๆ ในช่วงเวลาที่เขาอะ สับสน เขาจะนึกถึงพลังงานของคุณ เพราะพลังงานของคุณเนี่ย มันอบอุ่นมากเลยนะ ถึงแม้ว่าจะรู้จักกันไม่มากพอ หรืออยู่ห่างไกลกันน่ะ พลังงานของคุณเป็น The Empress น่ะ The Empress นี่บอกได้เลยนะ มันเหมือนพลังงานของแม่ ผู้หญิงสาวหรือผู้ชาย ที่มีจิตใจแบบ อบอ้อมอารีอะ มันส่งไปถึงเขาได้ อืม คุณรอต่อไปพูดคุยกับเขาได้ในชีวิตของคุณอะ มันไม่มีข้อเสียอะไรหรอก แต่จะต้องรอแบบรอให้เป็น รักตัวเองให้ได้ ซึ่งตัวเขาอะ เขารู้ว่าคุณน่ะ เป็นคนที่ใช้ชีวิตได้ดีนะ แล้วเขาก็อยากเห็นภาพนั้นด้วย ภาพนั้นคืออะไร คุณจะไม่อึดอัด คุณจะไม่นอย คุณจะมีความสุข ในรูปแบบที่เขาอะเคยให้กำลังใจคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาต้องการให้คุณน่ะแข็งแกร่ง และยืนขึ้นได้ ไม่ว่าวันหนึ่งจะได้ดีลกับเขาหรือไม่ได้ดีล เขาจะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ไหม หรือเขาจะจากไป คุณก็ยังคงจะต้องอยู่ได้ อันนี้คือภาพที่เขามองเอาไว้อะนะ นั่นแสดงว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย มันไม่ใช่เป็นเพียงแค่ความรักแบบฉาบฉวยทั่วไป แต่มันเป็นความรักแบบ อืม ความรักแบบไร้เงื่อนไขอะ แล้วก็คาดหวังจะส่งแรงปรารถนาที่ดีอะ เขาคาดหวังกับคุณไหม? จริงๆแล้วอะ เข้าใจว่าตัวเขาก็มีความคาดหวังนะ แต่เขาคาดหวังแบบความเป็นจริงอะ ถ้ามันจะเป็นไปได้อะ ทุกอย่างเดี๋ยวมันจะมีบทสรุปการลงตัว ไม่รีบร้อน จะเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างสบาย แต่เหมือนกับได้ดีลกันอยู่ตลอดเวลา โดยไม่ต้องคอยจับตา ติดกล้องวงจรปิด <coughs> อะไรแบบนั้น มีความเชื่อใจซึ่งกันและกัน มันจะเป็นพื้นฐานของความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย นั่นเท่ากับว่าเขารู้ว่าคุณคิดยังไงกับช่วงเวลาที่เขาหายไป แล้วเขาอยากจะแก้จุดเนี้ยให้คุณโดยการที่เขาจะนิ่งและดู ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ อารมณ์ที่คุณหลุดออกไปและไปกระทบถึงเขา <coughs> นี่ไง มันเป็นภาพที่เขาจะรับรู้ได้ และเขาก็ไปตีโจทย์หลายอย่าง ว่ามันคืออะไร อารมณ์แบบนี้ของคุณ คุณคิดอะไรอยู่ แต่สุดท้ายท้ายสุดอะ มันจะเกิดในเรื่องราวของการตัดสินใจจากเขาอะ ว่าเขาจะดำเนินต่อกับคุณ เท่ากับการรอของคุณมันไม่ได้เสียเวลาก็ต้องย้ำ มันจะสร้างความสุข แล้วก็แนวคิดใหม่ๆให้กับคุณน่ะ ในรูปแบบที่ตัวคุณอาจจะไม่เคยเป็นมาก่อนเลยก็ได้ กับอีกแค่หนึ่งเหรียญของเขาอะ จะเติมเต็มคุณน่ะ ให้เป็นสิบเหรียญก็ได้ ถ้าไม่เติมเต็ม คุณก็ยังเยอะอยู่ดีอะ เก้าเหรียญน่ะ คุณก็ยังมีคุณค่ายังมีความสุขได้อยู่ดีนั่นแหละนะคะ อ่า เดี๋ยวลองเอาไพ่มาแนะนำนะคะ สามใบในความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป อืม โอเค ไพ่พระอรุณเทพบุตร นั่นบ่งบอกว่า หมายเลขเจ็ด ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเกิดการกระทำแล้ว อันนี้เขาตัดสินใจแล้ว แล้วแส้ที่ว่าอ่านลงไปหรือเคี่ยนลงไปนั่นน่ะ ก็คือการเคลื่อนที่แล้วนะ ผ่านกระบวนการตัดสินใจแล้ว <coughs> ด้วยความที่เป็นพญาสุครีพ พญาสุครีพนั่นน่ะ เขาก็เป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่กับที่อ่ะ ทำนู่นทำนี่เหมือนไก่อ่ะ เช้ามาก็ต้องออกหากินน่ะ และเขาก็เป็นคนที่มีพลังมีอำนาจ แล้วก็มีอะไรหลายอย่าง เป็นคนเก่งอ่ะ แต่เขาก็ยังคงจะต้องทำมาหากินนั่นแสดงว่าเขาก็ยังให้ความสำคัญกับชีวิตของเขาอ่ะเป็นที่หนึ่ง อืม แล้วก็พญาพาลีปูทศกัณฐ์ คุณก็ไม่เบา คุณก็เหมือนปูเนี่ย ส่ายไปส่ายมาลังเลสงสัย คุณจะต้องโดนเขามัดขา หรือมันจะเป็นบ่วงติดต่อกันไป เป็นความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงกัน คนหนึ่งความคิดกำลังแตกฟุ้งซ่าน อีกคนหนึ่งต้องคอยสะกิดดึงเข้ามา โดยวิธีการพูดคุยหรือไม่ก็จากการกระทำหรือการส่งซิกส่งทรายอะไรบางอย่างให้คุณได้ทราบว่ากำลังจะออกนอกลู่นอกทางแล้วนะ กำลังจะคิดไปในทางที่มันไม่โอเคแล้วนะ อืม ท้าวทัตตรสนั่นบ่งบอกว่าสิ่งดีๆกำลังเข้ามาในชีวิตแล้ว มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มาพร้อมกับความมั่นคง อันเนี้ย แล้วก็เป็นสิ่งที่ว่าเกิดขึ้นแบบรวดเร็ว รวดเร็วมากๆ ไม่ได้เชื่องช้านะ คำแนะนำจากไพ่ก็บอกว่าคุณและเขาเนี่ย เกิดในเรื่องราวของกามเทพ การมากามเทพตัวเนี้ยก็คือเป็นในเรื่องราวของพรหมลิขิต พรหมลิขิตจะนำพาเส้นทางเนี้ยให้กับคุณ ในการที่มาเจอเขา ไพ่ใบนี้ขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง พระอรุณเทพ เขาเป็นคนที่คิดจริงแล้วก็ทำจริง หมายเลขเจ็ด การเดินทางไปสู่ความสำเร็จ มาพร้อมกับกามเทพ นั่นแสดงว่าชีวิตของคุณอะที่คุณได้ไพ่พระแม่คงคา ชีวิตคุณจะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ คุณเห็นแล้วคุณรู้สึกยังไง ผู้หญิงที่นั่งบนหลังปลาได้อะ มันไม่ใช่เรื่องง่าย นั่นแสดงว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดีอะ แม้กระทั่งปลา ก็ยังให้คุณอะนั่งทับเขา ความอุดมสมบูรณ์ การกินการอยู่ จิตใจเยือกเย็นปรับสมดุลได้ อืม มันจะเกิดขึ้น และเขาก็กำลังที่จะมา มาในรูปแบบของกามเทพ มันคือในเรื่องราวของความรัก ใช่ โดยสิ่งสิ่งนี้ คุณและเขาอ่ะ ขึ้นไพ่รจนากับสังทอง มันมีความแตกต่างกันนะ เชื้อชาติศาสนาอายุความคิด ทัศนคติ แต่ไปกันได้ เพราะด้วยว่าคนนึงเนี่ย อาจจะมีจิตใจที่เป็นพระเพลิง พระเพลิงก็คือความร้อน ความที่คิดแล้วจะต้องลงมือเลย หรือไม่รู้จักการรอคอย อาจจะเป็นฝั่งคุณ แต่สุดท้ายท้ายสุด พระนางสุพรรณมัจฉา ก็คือเปรียบได้ว่าเป็นความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันตีได้ว่าเขาเข้ามาเพื่อทนุถนอมคุณ เพื่อดูแลคุณ เป็นความรักที่ดี เป็นความรักที่ไม่ต้องร้อนรน ไม่ต้องแย่งชิงอะไรใดๆ เกิดขึ้นแบบไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันรวดเร็ว นี่ไง พระทักษะเกิดขึ้นแบบไวมาก หลังจากที่ทั้งคู่ไปผ่านกระบวนการความคิดกันเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราเอาไพ่นางฟ้ามาดู ไพ่นางฟ้าบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เริ่มกันจากการคุยกันแบบเพื่อนช่วยเหลือกัน แต่ก็ปลอดภัยที่ฉลาด Worth waiting for คุ้มค่าแก่การรอคอย wedding มันจะเป็น true love ได้ในวันที่ตัวคุณรักตัวเองเป็น เขารักตัวเองเป็น ดึงดูดซึ่งกันและกันนะคะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟัง ขอค่าครูโดยการกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ดูโฆษณาไม่กดข้าม ก็เท่ากับได้เข้าโครงการดูไพ่ได้บุญแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็มีหนังสือมีไพ่หนังสือ สองร้อยห้าสิบ ไพ่สำรับละหนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ตามนี้เลยบวกกันนะคะ มีไพ่ Oracle ไพ่ทาโร่ค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาท หนทางห่างไกล ห้าสิบ นะคะ อืม ก่อนที่จะไปรู้บางคนอยากจะได้ไพ่ข้อความใช่ไหม เดี๋ยวลองดู เปิดเพิ่มให้ ไพ่ข้อความบอกว่า เขาอะฝังตัวในการทำงานเพื่อลืมคุณ ตัวเขาเองก็ใช่ย่อย เขาพยายามข่มใจ เขาเริ่มเข้าใจความสัมพันธ์ของเราแล้ว ฉันรู้ว่าฉันทำพังนะ ในบางครั้งอะ แต่ทำไงได้อะ ชีวิตในช่วงนี้ การงานการเงินต้องมาก่อน แต่เขารู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ เขาต้องการคุณนั่นแหละ คุณไม่รู้หรอกว่ามันยากแค่ไหนที่จะปล่อยคุณไป นั่นแสดงว่าความสัมพันธ์มันเชื่อมโยงกัน คุณขาดเขาไม่ได้ เขาก็ขาดคุณไม่ได้ ใบสรุป We will be together again เราจะได้อยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง เขาจะกลับมา หวังใจว่าคุณคงไม่โกรธเขานะ คงมีความเข้าใจ แล้วเขากลัวมากเลยว่าบางครั้งถ้าคุณไม่เข้าใจเนี่ย ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไป หรือคุณก็ไปให้ความสนใจกับคนอื่น ซึ่งไม่ใช่เขาแล้ว เขาจะเสียใจนะคะ อันนี้ก็จบอย่างแน่แท้แล้ว อย่าลืมนะคะ ขอช่วยติดตามอีกช่องหนึ่งด้วย panlovetarot อยู่ที่หน้าเพจโปรไฟล์นะคะ แล้วก็จะมีคลิปต่างๆให้คุณได้ดูด้วยเช่นกัน วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย